นิยายเสียงผู้แปลยามค่ำคืน นิยายที่ทางเรานำมาแปลได้ฟังเองทุกตอนเลยเกิดการล่าช้า ถ้ามีอะไรผิดพลาดต้องขออภัยด้วยปอ ลอถ้าชอบช่วยกันกดติดตามกันด้วยครับ บทที่ 49 ตูม พร้อมกับกลุ่มควันสีขาวที่เป็นเอกลักษณ์ของวิชาอัญเชิญแปดหางก็ปรากฏตัวลงบนผืนดินแห่งนี้ ดวงตาของมันเป็นลายเนตรวงแหวนตั้งแต่ถูกอัญเชิญออกมามันก็อยู่ภายใต้การควบคุมของเนตรของลิงอยู่แล้ว นั่นมันสัตว์ประหลาดอะไร เหล่านินจาแห่งทาคิงาคุเระตกตะลึง กระทิงหัวปลาหมึกแปดหางนี่มันแปดแปดหาง วาตารุผู้มีความรู้ทรุดลงกับพื้นตั้งแต่จำแนกออกกว่าเป็นแปดหาง เขารู้ว่าไม่ว่าจะพยายามปลุกใจผู้คนมากแค่ไหน ก็ไร้ประโยชน์ที่จะพลิกสถานการณ์ เขารู้สึกเสียใจอย่างสุดซึ้ง หากพวกเขาเชื่อฟังอุจิวะทาคาชิหมู่บ้านทาคิงาคุเระก็คงไม่ถูกทำลาย ยิ่งไปกว่านั้นด้วยอุจิวะทาคาชิที่แข็งแกร่งเช่นนี้อยู่ในหมู่บ้านทาคิงาคุเระและเมื่อรวมกับ8หางพลังรบของหมู่บ้านทาคิงาคุเระก็เทียบเท่ากับ5แคว้นใหญ่ และพวกเขาคงไม่ต้องกังวลว่าจะถูก5แคว้นใหญ่หมายตา อย่างไรก็ตามไม่ว่าเขาจะเสียใจมากแค่ไหนมันก็สายเกินไปแล้ว เขาไม่เพียงแต่ทำให้ทาคิงาคุเระสูญเสียโอกาสที่จะรุ่งเรืองเท่านั้น แต่เขายังผลักดันหมู่บ้านไปสู่ทางตัน ข้าขอโทษมันเป็นการตัดสินใจที่โง่เขลาของข้าที่ทำร้ายทุกคน วาตารุทาคิงาคุเระกล่าว อย่างไรก็ตามเหล่านินจาแห่งทาคิงาคุเระไม่ได้ตำหนิเขา ท่านผู้นำหมู่บ้านท่านไม่ต้องโทษตัวเอง ท่านจะเป็นวีรบุรุษของหมู่บ้านพวกเราตลอดไป พวกเราจะติดตามท่านเสมอไม่ว่าพวกเราจะไปสู่โลกไหนพวกเราก็จะติดตามท่านต่อไป พวกเจ้า น้ำตาแห่งความชราของวาตารุทาคิงาคุเระไหลอาบแก้ม ใช้โลกนินจาเชื่อมโยงกันด้วยพันธนาการ พันธนาการระหว่างผู้คนพันธนาการระหว่างผู้คนพันธนาการระหว่างหมู่บ้านนินจา พันธนาการระหว่างหมู่บ้านนินจา แม้แต่ความยุติธรรมและความชั่วร้ายก็ยังมีพันธนาการของตนเอง ความเชื่อที่แตกต่างการแสวงหาที่แตกต่างเส้นทางที่แตกต่างและด้วยเหตุนี้สงครามจึงเกิดขึ้น มีเพียงผู้ที่มีพละกำลังเท่านั้นจึงคู่ควรที่จะปกป้องพันธนาการของตน มองดูฉากนี้หัวใจที่แข็งกระด้างของหลินอยู่อ่อนโยนลงเป็นครั้งแรกในรอบเวลานาน ตูมแปดหางควบแน่นระเบิดพลังสัตว์หางขนาดใหญ่ในปาก และหลังจากที่มันยิงออกไปมันก็บินข้ามศีรษะของเหล่านินจาแห่งทาคิงาคุเระ มันทำลายเพียงหมู่บ้านที่อยู่ข้างหลังพวกเขา แต่ไม่ได้ทำร้ายชีวิตของพวกเขา มองดูชาวทาคิงาคุเระที่ตกตะลึงหลินอยู่กล่าวว่าวาตารุทาคิงาคุเระเจ้าไปได้ ท่านจะปล่อยพวกเราไปจริงๆหรือ วาตารุถามด้วยเสียงสั่นเครือ ใช่เขาปล่อยพวกเขาไปแต่นั่นคือทั้งหมดเขาไม่สามารถเก็บพวกเขาไว้ใช้เองได้ เพราะคนเหล่านี้สูญเสียครอบครัว เพื่อนและคนรักพวกเขาจะไม่ยอมจำนนต่อหลินอยู่อย่างจริงใจ หลินอยู่ไม่ได้กลัวการแก้แค้นของพวกเขา เขาเพียงแค่ไม่อยากใช้คนที่เขาไม่สามารถใช้งานได้ นั่นคือทั้งหมด หลินอยู่กำชับว่ารีบไปซักก่อนที่ข้าจะเปลี่ยนใจ จำไว้ว่าต้องซ่อนตัวตนของพวกเจ้าและอย่าทำอะไรเกินกำลัง มิฉะนั้น ข้าเข้าใจแล้วข้าได้ตัดสินใจโง่ๆไปแล้วครั้งหนึ่งข้าจะไม่ทำมันเป็นครั้งที่สอง นั่นคือสิ่งที่วาตารุกล่าวและนั่นคือสิ่งที่เขาทำในอนาคต เขาพากลุ่มคนในหมู่บ้านไปใช้ชีวิตอย่างสันโดษจริงๆ หลังจากนั้นพวกเขาก็ใช้ชีวิตอย่างสงบสุขและไม่ได้กล่าวถึงมันอีก สมาชิกของกลุ่มทาคิงาคุเระหันศีรษะและมองไปยังหมู่บ้านที่ถูกกลืนกินด้วยทะเลเพลิง พวกเขานำร่างของสหายและจากไปจากสถานที่ที่พวกเขาอาศัยอยู่มาหลายชั่วอายุคน ปัง แปดหางหายตัวไปและกลับคืนสู่ห้วงเวลาและมิติของหลินหยู หมู่บ้านทาคิงาคุเระถูกกลบออกจากแผนที่โลกนินจาตลอดกาลเหลือไว้เพียงผืนดินเปล่าเปลี่ยว หมู่บ้านใหม่ระเบียบใหม่จะถูกสร้างขึ้นที่นี่ เซตสึและยูกิโอะลงมาจากยอดเขาและเดินตามหลังหลินหยู ยูกิโอะมองชายผู้นี้ด้วยสีหน้าที่ซับซ้อนและคิดในใจว่าอยู่ยังคงแสดงความเมตตาเขาไม่ได้มีหัวใจที่ทำจากหินจริงๆ เซตสึความแตกต่างระหว่างพลังที่ข้าเพิ่งแสดงออกมากับมาดาระที่เจ้ารู้จักคืออะไร หลินหยูอดไม่ได้ที่จะถามเซตสึ เจ้าอยากฟังความจริงไหมเซตสึกล่าว แน่นอน ถ้าเป็นมาดาระน่าจะใช้เวลาเพียงครึ่งหนึ่งของเจ้าในการจบการต่อสู้ เซตสึกล่าว หลินหยูพยักหน้าและเขาก็ได้ข้อสรุปเช่นเดียวกับเซตสึ เซตสึกล่าวว่าอย่างไรก็ตามไม่ต้องสงสัยเลยว่าเจ้าเหนือกว่ามาดารามากในด้านการใช้พลังของคาถาไม้ ท้ายที่สุดแล้วแม้แต่มาดาระก็ไม่ได้รับพลังที่สมบูรณ์ของโฮคาเงะรุ่นแรก หลินหยูไม่ได้รู้สึกพึงพอใจกับเรื่องนี้ การแข่งขันกับอุจิวะมาดาระก็เหมือนกับการแข่งขันกับเซนจู ฮาชิรามะ ทั้งสองคนนี้ได้ก้าวขึ้นสู่จุดสูงสุดในสาขาของตนแล้ว แต่ความทะเยอทะยานของมาดาระนั้นยิ่งใหญ่กว่า และเขาไม่พอใจกับพลังในปัจจุบันของเขา ดังนั้นเขาจึงเกี่ยวข้องกับคาถาไม้เพียงเล็กน้อย หลินหยูจะรู้สึกถึงความสำเร็จได้ก็ต่อเมื่อเขาก้าวข้ามทั้งสองคนในด้านคาถาไม้และเนตรเท่านั้น ตอนนี้หลินหยูมีพลังทั้งสองนี้และโดยมีเซนจูฮาชิรามะและอุจิวะมาดาระเป็นเป้าหมายชั่วคราวเขาก็กำลังทำงานอย่างหนักเพื่อปีนป่ายขึ้นไป คลืดคลืดคลืดในเวลานี้เหล่าเซตสึสีขาวก็โผล่ขึ้นมาจากพื้นดินพร้อมกับครอบครัวของพวกมัน เฮหมู่บ้านไปไหนแล้วข้าได้ยินมาว่ามีบ้านใหม่ท่านจะไม่ปล่อยให้พวกเรานอนกับพื้นหรอกนะ เทวรูปมานอกรีดหายไปนั่นมันรังของพวกเราท่านเอามันไปไว้ไหน เหล่าเซตสึสีขาวพากันส่งเสียงจอแจ อย่าพูดจาไร้สาระพวกแกการสร้างหมู่บ้านนินจาไม่ใช่เรื่องง่ายๆที่จะเสร็จได้ภายในไม่กี่นาที วูบหลินหยูหยิบม้วนคัมภีร์ออกมาจากมิติของคามุยและคลี่มันออก ในม้วนคัมภีร์นั้นวาดโครงสร้างและการออกแบบบ้านเรือนต่างๆเนตรวงแหวนของหลินหยูหมุนอย่างรวดเร็วและหลังจากอ่านเนื้อหาในคัมภีร์แล้วเขาก็จำลองทุกอย่างไว้ในใจด้วยดวงตาของเขา เขาหลับตาลงและหลังจากนั้นประมาณ 20 วินาที เขาก็ลืมตาขึ้นอีกครั้งเก็บม้วนคัมภีร์หลินอยู่ลุกขึ้นและเดินไปข้างหน้า หลังจากประสานอินด้วยมือแล้วเขาก็ก้มตัวลงและกดมือลงบนพื้น คาถาไม้ วิชาตระกูลเซนจู คลื่น บ้านเรือนแถวแล้วแถวลอยขึ้นมาจากพื้นดิน เรียงรายตัดกันอย่างเป็นระเบียบ ทุกรายละเอียดถูกสร้างขึ้นอย่างสมบูรณ์แบบ หมู่บ้านนินจาถูกสร้างขึ้นเช่นนี้ น่าทึ่ง ยูกิเอามือปิดปากดวงตาคู่สวยของเธอเป็นประกาย นี่คือรูปแบบเริ่มต้นของหมู่บ้านพวกเรา ข้าจะเพิ่มรายละเอียดอื่นๆ เมื่อข้ากลับมาหลินหยูกล่าว ท่านจะไปแคว้นเหล็กหรือ ยูกิถาม ให้ข้าไปคนเดียวเจ้าพักผ่อนอยู่ที่นี่ก่อนหลินหยูกล่าวกับยูกิและมองไปที่เซตสึสีขาว อีกอย่างไปหาไดเมียวแห่งแคว้นทาคิงาคุเระและดำเนินการตามขั้นตอนที่จำเป็นทั้งหมด หนึ่งแคว้นหนึ่งหมู่บ้านนี่คือระบบที่ใช้กันมาตั้งแต่โฮคาเงะรุ่นแรกยุติความวุ่นวาย แคว้นให้เงินทุนและทรัพยากรแก่หมู่บ้านนินจา และหมู่บ้านนินจาก็ปฏิบัติภารกิจและให้การคุ้มครองทางทหารแก่แคว้น ท่านแน่ใจขนาดนั้นเลยหรือว่าไดเมียวแห่งแคว้นทาคิงาคุเระจะยอมรับหมู่บ้านนี้ เซตสึสีขาวถาม เฮ้อเฮ้อเขามีทางเลือกอื่นหรือ หมู่บ้านทาคิงาคุเระล่มสลายไปแล้ว และแคว้นทาคิงาคุเระก็สูญเสียการคุ้มครองทางทหาร เขาทำได้เพียงเลือกพวกเราที่แข็งแกร่งกว่า มิฉะนั้น แคว้นทาคิงาคุเระก็จะกลายเป็นเหยื่อของแคว้นใหญ่โดยหลีกเลี่ยงไม่ได้ หลินหยูกล่าวอย่างละเอียดถี่ถ้วน อยู่หลังจากไปถึงแคว้นเหล็กแล้วท่านต้องระวังตัวด้วยในโลกนินจาปัจจุบันมีนินจาที่แข็งแกร่งที่สุด 5 คนที่แบกรับชื่อคาเงะ พวกเขาอยู่ที่นั่นทั้งหมด ยูกิกล่าวด้วยความเป็นห่วง หลินอยู่ยิ้มอย่างอ่อนโยนและกล่าวว่าไม่ต้องกังวลในไม่ช้าจำนวนนินจาที่มีตำแหน่งคาเงะจะเพิ่มขึ้น ด้วยวิธีนี้หลินอยู่ก็ออกเดินทางสู่แคว้นเหล็ก จุดหมายต่อไปการประชุมสุดยอด 5 คาเงะ
ครับกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ด้วยนะครับ